วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งทริคนะครับกับการซักรองเท้านะครับ ตากด้วยไม้แขวนเสื้อครับ ปกติถ้าเราตากด้วยการพิงนะครับ น้ำมันจะขังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อน เวลาเราพิงผนังหรือพิงอะไรน้ำมันจะขังนะครับ ไม่ค่อยแห้งนะครับ ตัวช่วยเพิ่มนะครับ จะเป็นถุงนะครับ ให้พับถุงครึ่งแบบนี้ครับเพื่อน นะครับ จากนั้นตัดลงไปเลยนะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ด้านข้างก็ตัดครับ สองข้างนี้ก็ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันครับ จะได้รูปทรงมาแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับรูปทรงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นคลี่ออกมาครับ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนเสื้อนะครับ จากนั้นนำไม้แขวนเสื้อของเราใส่เข้าไปข้างในนะครับ ใส่ใส่แล้วจะออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อน จากนั้นนะครับเราก็นำรองเท้าของเราไปใส่ได้เลยนะครับ ที่เราจะตากนะครับ เราสามารถที่จะตากรองเท้าให้แห้งได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราจะได้ที่ตากรองเท้าง่ายๆนะครับ จากไม้แขวนเสื้อแล้วก็ถุงแบบนี้ครับเพื่อนนะครับทำให้รองเท้าของเราแห้งง่ายนะครับ